อั๋นภูวนาททนไม่ไหว ซินแสเข่งผ่าดวงลูกชาย อุ๊งอิ๊ง ไม่เสริมบารมีแม่ กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เมื่อ ซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่าดวง ลูกชายอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ไม่เสริมบารมีแม่ให้ประสบความสำเร็จโดยทำนายว่า ในพื้นฐานดวงชะตานั้นจะเป็นเด็กที่ใจอ่อนใจดีเป็นผู้ที่มีครูบาอาจารย์อยู่ในตน สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นได้ มีความเป็นเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำอยู่ในตนเอง เป็นคนที่ไม่ยอมคนเป็นเด็กหนุ่มที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม แต่อารมณ์อ่อนไหว และมีเจ้าทุกข์อยู่ในตนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเด็กใจใหญ่ แต่จะมีอารมณ์ที่ขัดแย้ง ระหว่างความคิดกับจิตใจก่อให้เกิดความสับสนลังเลไม่มั่นใจ เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เป็นผลร้ายต่อกลับ ทำดีกลับถูกมองในแง่ไม่ดี แต่เป็นเด็กที่รู้จักปรับตัวเองได้ทุกสถานการณ์ เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เข้ากับระดับล่างก็ได้ แต่ถ้าผูกดวงว่าเสริมบารมีให้มารดาหรือไม่ถือว่าเป็นกลางกลางมากกว่า จะว่าดีก็ไม่เชิงจะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ และดวงชะตาของเด็กนั้นถ้าหากว่าวิเคราะห์ไปในตามกำหนด ฤกษ์งามยามดีที่คลอดมานั้นก็ถือว่าอนาคตก็อาจจะเป็นผู้นำก็ได้ หากแต่ต้องให้เด็กรู้จักปรับจูนจิตใจของตนเอง ให้มีความเข้าใจในความคิดและจิตใจ และล่าสุด อั๋นภูวนาทนั้นก็ทนไม่ไหวหลัง ซินแสเข่ง ไร้มารยาทผ่าดวงลูกชาย อุ๊งอิ๊ง ชินวัตร ไม่เสริมบารมีแม่ โดย อั๋นภูวนาท นั้นได้กล่าวในรายการ ข่าวจบคนไม่จบ ซัดไร้มารยาท ว่าถ้าตนเองเป็นอุ๊งอิ๊งโกรธ ตนมองว่าพูด ทำไมจะพูดเพื่ออะไรแล้วจุดประสงค์และเจตนาคืออะไรกัน แน่สมมุตินะว่าพี่แขกเป็นแฟนกับใครสักคน แล้วหมอดูเขาเดินมาทักว่าเดี๋ยวก็เลิก คือคนแบบนี้อยู่ในสังคมได้ไงคือเป็นคนไม่มีมารยาท โดยเฉพาะที่มาพูดในช่วงนี้ แขกคำผกาก็ได้กล่าวว่า คือมันมีความไร้สาระในหลายระดับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทุกคนก็มีหมอดูในแบบรสนิยมของตัวเองการที่มีใครสักคนเกิดมาแล้วเขาเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วคุณเป็นหมอดูไปดูดวงเขาแล้วก็ออกมาพูดในที่สาธารณะ ที่แขกมองว่ามันไม่ได้สร้างความเสียหายให้คุณแพทองธารและลูกเลย ทั้งหมดเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้หมอดูคนนั้น คือที่สตันไปคือ คนเราอยู่ดีๆจะมาทำลายชื่อเสียงเกียรติยศ หน้าที่การงานไปทำไม